พ่อผม คุณโจร หน้าสิง พ่อ เป็นคนจริง จอมโจร ต้องใช้ชีวิต โรดโผล บางครั้งต้องทน นอนเสือ พ่อ เป็นโจรอาชีพอยากให้ พอรีบเลิกลา สงสาร แต่แม่วันนา แม่ต้อง กลับมาเป็นเหยื่อ ทั้งที่แม่ก็สวย ทำไมมาช่วย เลือกโจร ต้องตัดรากถอนโคน เพราะพ่อ เป็นโจรน่าเบื่อ ผมอยากจะเกิด เป็นพิมเสน ไม่อยากเกิดเป็น ก้อน เกลือ ชีวิตตะวัน อยู่ในซ่องโจรตั้งแต่เล็ก